สวัสดีเมืองสุราษฎร์ค่ะทุกคนหลังจากที่อกหักจากเฟอร์รี่นะคะ วันนี้จะพาเที่ยวค่ะ เมื่อวานไปสายไม่สามารถข้ามฟากไปสมุยได้ค่ะ ก็เลยหาที่พักใกล้ๆกับท่าเรือ ตรงนี้เรียกว่าสวนตาสรรค์นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นธารน้ำไหลลงมา แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นน้ำตกสนใจที่จะมาสปาเท้าก็คือได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปลาที่นี่เขาตัวเป้งๆเลยนะคะ ก็คือเจ็บมาก แนนไม่กล้าเอาขาลงเลยตลอดทั้งปีค่ะ
เปิด
มีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการยกเว้นช่วงตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ น้ำท่วมค่ะ ถัดมาใกล้ๆกันเราก็มาต่อที่
ค่ะ
GrandCanyon ค่ะทุกคนไม่ใหญ่นะคะ เรามาก็จะมีน้องฝูงปลาเยอะมากเลยมาคอยต้อนรับค่ะ ค่าบริการเข้า ยี่สิบ บาทนะคะ มาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครดูแลนะคะ
คะ
ทุกคนเพราะว่าเขากำลังประกาศขายอยู่ค่ะ รอเจ้าของคนใหม่ พอได้ยินเสียงคนนี่ค่ะ น้องฝูงปลาเขาจะว่ายกันมาเลยค่ะ จบด้วยน้ำตกโชว์นะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ เป็นเงียบๆ สวัสดีค่ะ